หลักสูตรประกาศนียบัตรเครื่องมือวัดอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาฟิสิกส์ คณะครุศาสตร์ จำนวนชั่วโมงรวมตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า 45 ชั่วโมง คำอธิบายของหลักสูตร การวัด หน่วยการวัด ความเที่ยงและความแม่นยำในการวัด มาตรวัดความต่างศักย์ มาตรวัดกระแส มาตรวัดความต้านทาน มัลติมิเตอร์ ออสซิลโลสโคป การใช้ออสซิลโลสโคปวัดขนาดของรูปสัญญาณต่างๆ การวัดความถี่ การวัดมุมเฟส เครื่องมือวัดอิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ ที่ใช้ในงานอุตสาหกรรม วัตถุประสงค์ของหลักสูตร ผู้เรียนมีความรู้ด้านเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ สามารถประยุกต์และบูรณาการศาสตร์ทางฟิสิกส์โดยใช้ทฤษฎีสู่การปฏิบัติ มีความรู้พื้นฐานทางเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เรียนสามารถคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ และริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถทำปฏิบัติการเครื่องมือวัดอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ